ออกเกาเหลียลงนะครับเพราะว่าไม่รอดนะเน็ตไม่ดี พี่นุ่นขึ้นยังวะ กำลังปรับเน็ตอยู่น้องมาพอดีนะครับก็เลยต้องโบกรถน้องเข้าก่อน ดันรถพี่นุต่อ วาง ตอนจะไปโบกรถให้น้องก็วางไอ้นี่ก็จะล้มอยู่ เน็ตไม่ดีนะมันดึงนะทุกคน โอ้
แกงเขียวหวานมาส่ง ไก่ทอดร้อน
พี่ออยไปตีโค้งอ้อมมาพี่ออย ขวาไปก่อนขวาไปก่อนไปตีโค้งอ้อมมาฝั่งนู้น ครับผมพี่ออยเดินหน้าแล้วก็ชิดแนวนี้ก็ได้ถอยหลังมา ท้ายเสมอเก้าอี้โต๊ะข้าวอ่ะ มาลงมา ลงมาครับลงมาขวาขวาขวา
เดี๋ยวมีมีด
สวัสดีจ้า ฮะ
มีดไปรอดไปลืมมีดอีกละ
ว่า
มีด
มีดผมไม่ได้ติดตัวมาเลยครับ พ่อ กำลังเช็คเน็ตอยู่น้องมาพอดี พี่นุ่นลงยังไหนยังไม่ลงใช่ไหม เดี๋ยวลงไปหาลูกสาวก่อน มาครับ กำลัง เดี๋ยวรอเราเอาผ่านสองคัน เดี๋ยวเราพี่นูพี่แนทมาก็ให้จอดต่อนี่เลยแนวตรง
นุ่นยังไม่มาใช่ไหม
มาแล้วจ้ะ
มาแล้วอ่ะ
รถนางเอกมาแล้วครับจอดอยู่นู่น เด็กผมไปเล่นบ้านลมหายไปเลยหายยาวเลย กี่คนดูต่อ500-600น้องมาแล้วอยู่นู่นนะยังไม่ได้ขึ้นไปหายี่หวา ผมตั้งขาตั้งไว้นี่ก่อนเดินไปนู่นก่อน ไบโอคนสวย ไม่ป่วยแล้วยาย
โดยเกจินะครับ ของอำเภอโนนไทยโดยเกจิชื่อดังนะครับของเมืองโคราชเรานะครับได้ไปนะครับเด้อเป็นของดีนะครับเป็นของดี นะครับอยากให้ได้ไปเด้อพี่น้อง นะครับเอาค่อยๆเข้ามานะครับผมดูนะครับข้างหลังนะครับ จะค่อยวางแล้วนะครับแต่ว่ากำลังเข้ามาอีกนะโอ้ยนะครับเด้อเชิญเลยครับเชิญเลยต่อแถวกันเข้ามา บาทรับเหรียญหลวงพ่อยอดนะครับวันนี้นะครับทางวัดยอมนะครับยอมขาดทุนนะครับเหลืออีกประมาณสัก 40 เหรียญนะครับเด้อนะครับเหลืออีกประมาณสัก40 เหรียญนะครับเนาะเอามา นะครับเข้ามาตรงนี้เลยทอดเนตรมหามงคลนะครับ นี่มาทำบุญ 20 บาทนะครับใส่บาตร20 บาทรับเหรียญหลวงพ่อยอด ครับ จะหมดเลยนะครับเด้อเหลืออีกไม่กี่เหรียญแล้วนะครับ แบมือครับแบมือรับนะครับแบมือรับจากหลวงพ่อเลยนะครับเอาเชิญเลยครับเชิญเลย นะครับนี่เหรียญนะครับหลวงพ่อยอดนี่แจกเลยนะครับอาจารย์มานะนะครับเด้อเอาไปใส่บาตรแล้วก็แบมือเลยนะครับหลวงพ่อทำใจเลยให้กับมือเลยนะครับเนาะเอาใส่บาตรแล้วก็แบมือนะครับ
น้องขึ้นเวทีไปแล้วนะทุกคนเห็นอยู่ในไลฟ์เนาะ ไปหาไปหวัดดีพ่อไปหวัดดีใครก่อนแล้วก็ไปเล่นกับยี่หวาก่อนตอนนี้ยี่หวาไม่เป็นหวัดแพ้อากาศครับ ฮะ
ไปหาดู
ผม ไปดูอะไรนะ
ของกิน
ไปดูรีบรู้รีบมาลูก ถ้าไม่เจอบ้านตรงนี้นั่งตรงนี้ก็ไปหลังหน้านู้นเลยนะ ไปนั่งตรงเก้าอี้ไม่มีเน็ตเวรกรรม งั้นเดี๋ยวจะตั้งกล้องตรงนี้แล้วกันถ้าน้องมาก็จะ วิ่งไปยกเก้าอี้นะ
มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้เลยนะครับเอา
ไปอยู่ตรงเก้าอี้ตะกี้ไม่มีเน็ต เนี่ยเดี๋ยวน้องมาจะเห็นน้องเข้าช่องนี้แหละมาแล้วเราก็จะเปิดลงมาบ้านฟ้าบ้านแดงลงมานะครับเหลือ720นะ bitrate 5,000ก็อาจจะไม่ได้ชัดมากเหมือนตอนแรกนะครับ
นะครับมานะครับเหลืออีกไม่กี่เหรียญแล้วนะครับนี่มาเลยครับเด้อเอาหมดแล้วหมดเลยนะครับเด้อเอาหนูใส่บาตรก่อนลูกเอารับเหรียญเลยลูก เอาใส่บาตรเสร็จแล้วรับเหรียญแบมือนะครับ ใส่บาตรนะครับ20 บาทนะครับเนาะทางวัดยอมขาดทุนนะครับอยากให้นะครับพี่น้องได้ของดีนะครับเออเอาเชิญเลยครับเชิญเลยนะครับมดที่จัง เอานะครับ นะครับใครมีถูก
ครับตรงเข้ามาเด้อพี่ทำช่องไว้เข้าแล้วเนี่ย
ท่านสุดท้าย
จอดข้างหลังได้เลย
นะครับ เอาเหลืออีกนะครับเหลือ
จอดบนบ้าน
มดนี่หลวงพ่อโอ้ยนะครับ
ไม่มี
อาจารย์ดีเลยนะครับเด้อนะครับเด้อ
เนี่ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย
นะครับนี่เป็นนะครับ
ครับ
ลูกหลวงพ่อ
วันนี้ไลฟ์วันนี้ไม่ง่ายนะทุกคนถ้าช่วงแรกอาจจะสะดุดหน่อยก็ขออภัยด้วย
ลูกให้หลานนะครับนี่แฝงไปเลยครับนี่อันนี้40นะครับเด้อขอสัก40พอได้ทุนนะครับเด้อนี่ขอ40
ครับ
บาทนะครับ
คาราวานรถเขาก็มาพร้อมกันแล้วทุกคนแต่บางทีเข้าปั๊มหรือติดไฟแดงมันต้องแยกกันมาทางเข้าวัดก็แคบนะทุกคนแล้วมันติด
ขออันนี้ขอ
พี่ออยมาถึงแล้วเดี๋ยวพี่แนทเข้ามา
นะครับสัก40 เท่ากับ
ครับ อย่าไปเป็นประเด็นว่าต้องเข้าพร้อมกันนะทุกคน อย่าไปเป็นประเด็นว่ามาดูไลฟ์พี่โยแล้วเข้าไม่พร้อมกันแล้วจะไปดราม่ากันอีกปวดหัว
เอาพี่น้องนะครับเชิญเลยครับเชิญเลย
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ไม่ได้ดูนะครับ อย่าไปเป็นประเด็นแบบนั้น
นะครับ
นะ
เชิญเลยครับ
เพราะหลายคนเขาก็รู้ว่าหน้างานไม่มีสัญญาณเขา <laughs> บางทีเขาไลฟ์สดติดหรือว่าเขาทำธุระติดเขาก็ไม่รีบเข้าหรอก เพราะว่ามันแยกจากนนทไทยมาไม่ไกลนะครับแยกเข้ามาหน่อยเดียว
แถวเอาเท่าไร
แถวนนทไทยมันก็สัญญาณดีสะดวกกว่าทำนู่นทำนี่เข้าห้องน้ำเข้าปั๊ม
แถวเอาไปให้หลานเนี่ยนะครับนี่เอาใส่บาตรเลยเดี๋ยวรับกับมือ
นะครับ
รับกับมือนะครับพระอาจารย์ถนัดเด้อ
ตอนนี้กี่โมงแล้วทุ่ม 24 เพิ่งจะทุ่ม 24
นะครับรับกับมือพระอาจารย์เลยครับเด้อเอารับกับมือเลยนะครับใส่บาตรนะครับ40 บาทรับกับมือพระอาจารย์เลยนะครับเอาเชิญครับเชิญครับเอาผอ.ครับสวัสดีครับ
วันนี้เขาไม่ได้มาใกล้นะเพราะว่าเมื่อคืนเขาไม่ได้นอนที่ เหนือเนตรนะเขามาจาก
ครับ เอามาเลย
พี่นุ่นน่าจะนอนอยุธยาเมื่อคืนน่ะเพราะว่าเมื่อคืนเล่นร้านที่
ใส่บาตรเลยแล้วก็รับกับมือพระอาจารย์เลยใส่บาตรรับกับมือพระอาจารย์เลยครับนั่นทางดี
มันใกล้อยุธยาใช่ไหมน่าจะนอนบ้าน แล้วก็มานี่ ก็ขึ้น M6 แล้วก็ลงมาแยกมานนทไทยได้เลย นะครับแล้วก็แยกเลี้ยวมาสขามตะแกแสง
จะได้ขังนะครับเดี๋ยวมาทางนี้เด้อพี่น้อง
พี่นุ่นน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละมาถึงแล้วนุ่นไง
นะครับ ไปนะครับบูชานะครับดอกไม้ธูป
แนทมาแล้วนุ่น
แล้วนะครับมาทางนี้นะครับเด้อของดีรายการพิเศษวันสุดท้ายนะครับนี่โยม